อี พี นี้ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้งานผ้าม่านแบบ vertical blind กับการดูแลรักษานะครับ ก็สำหรับตัวม่านแบบ vertical blind ตัวนี้เนี่ย มันจะมีทั้งหมด สอง แกนนะครับ แกนแรกเนี่ย มันจะใช้ตัวโซ่สลิงบังคับเหมือนกัน แกนแรกตัวนี้เนี่ย มันจะบังคับตัว ลักษณะ องศาใบ ให้เปิดหรือปิดรับแสงนะครับ ส่วนแกนที่สอง มันจะ control การ เก็บใบ แบบนี้ เวลาที่เราไม่ใช้งานหรือต้องการใช้แสง ในตัวอาคารนะครับ ก็ ลูกค้าหลายหลายท่านเนี่ย สอบถามกันเข้ามาว่า เอ้ยทำไมแบบบางทีมันเปิดหรือปิดไม่สนิท ก็ให้มาดูตัวที่ ดูตรงนี้ก่อนครับว่าข้างล่างใบเนี่ยมันมีอะไรขวางอยู่หรือเปล่า เพราะบางทีมันอาจจะมีกล่องหรืออะไรพวกนี้ที่แบบบังอยู่วางอยู่ตามออฟฟิศอะไรพวกนี้มันทำให้ตัวใบตรงนี้ มันปิดไม่ได้มันติดนะครับผม ก็จะทำให้แสงลอดเข้ามาได้ครับ ก็เพื่อนๆถ้ามีคำถามเกี่ยวกับการใช้งานของผ้าม่านทุกชนิดเลย ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สอบถามกันเข้ามาและเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วเดี๋ยวผมจะนำคำตอบกับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับการตกแต่งผ้าม่านเนี่ย มาให้คุณ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ